เสาร์สเปเชียล
Special Show.
อยู่ด้วยกัน ทำกับฉันเหมือนคนพิเศษ อยู่ด้วยกัน มีแต่คำที่ฟังและซึ้ง อยู่ด้วยกัน มองตากันก็เหมือนกับคนที่รู้ใจแต่เหมือนจะมีความหมายแค่ตอนที่พบกัน เหมือนคิดถึงเหงา ใจ ก็แกล้งมาทำเป็นแสนดีแต่ถ้าเธอไม่เหงาก็ไม่เหมือนเดิม พอเจอกันก็รักพอจากเธอก็ลืม ที่กลายเป็นอีกคนที่เธอทำเหมือนไม่เคยจะมองตาไม่คิดอะไรเลยกับฉัน อยู่ด้วยกันก็รักพอจากเธอก็ลืม เห็นฉันเป็นอะไรเธออยากจะรักจะลืมง่ายอย่างนี้ ไม่เข้าใจ อยู่ดีๆเธอก็มีท่าทีแปลกๆอยู่ดีๆเธอกลายเป็นใครที่ฉันไม่คุ้น อยู่ดีๆพอไม่เจอก็เหมือนไม่เคยคิดถึงกันก็เคยมีฉันบ้างไหมในใจของเธอ เหมือนคิดถึงเหงา ใจ ก็แกล้งมาทำเป็นแสนดี แต่ถ้าเธอไม่เหงาก็ไม่เหมือนเดิม พอเจอกันก็รักพอจากเธอก็ลืม ที่กลายเป็นอีกคนที่เธอทำเหมือนไม่เคยจะมองตาไม่คิดอะไรเลยกับฉัน อยู่ด้วยกันก็รักพอจากเธอก็ลืม เห็นฉันเป็นอะไรเธออยากจะรักจะลืมง่ายอย่างนี้ ไม่เข้าใจ พอเจอกันก็รัก ที่เธอทำเหมือนไม่เคยจะมองตาไม่คิดอะไรเลยกับฉัน พอจากเธอก็ลืม เห็นฉันเป็นอะไรเธออยากจะรักจะลืมง่ายอย่างนี้ ไม่เข้าใจ
อย่างดีจริงๆ สวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสัดีครับ
บสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือหนุ่มกันอชินั่นเองครับผม
โอ้โห
ครับ
นี่นะฮะ
ร้องเพลงเพอมาก
ขอบคุณครับ
เออเก่งหมดทุกด้านจริงนะ เป็นพิธีกรก็ได้
อืม
เล่นละครซีรีส์ก็ได้เป็นนักร้องก็ได้อีก
ใช่
ขอบคุณครับ
ได้ทุกอย่าง
โอ้เก่งไปหมดจริงพ่อคุณ
อยากเป็นดีเจไหมคะแย่งงานใครบางคนอะไรอย่างเงี้ย
อยากครับ อยากอยากอยู่เหมือนกันนะเอาเต็มอยู่เหรอพี่
กูตอนนี้เต็มตอนนี้ดีเจเต็มชิปเต็มมากเลย มีที่ให้เดินบ้างเหอะ
<laughs>
มาพูดถึงเรื่องเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้หน่อยดีกว่า
ครับ
นะเจอก็รักจากก็ลืม
ครับผม
เนื้อหามันเป็นประมาณยังไงบ้างฮะ
เนื้อหาก็ตรงๆกับชื่อเลยครับ เจอก็รักจากก็ลืม แต่คือเป็นอารมณ์เกี่ยวกับสถานะของคนสองคนที่แบบคลุมเครือกับความรักอะไรเงี้ยว่างงๆหรือว่าจะเป็นแฟนก็ได้เป็นอย่างอื่นก็ได้เป็นกิ๊กก็ได้คือคือมันเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นว่าเหมือนกับเขามาทำดีกับเราอย่างเงี้ยแล้วก็
อือฮึ
ตอนอยู่ด้วยกันก็ดีดีรักรักกันจังอะไรเงี้ยแต่พอไม่เจอเราก็แบบ เป็นอีกคนหนึ่งอะหน้ามือหลังมือหรือจริงๆอารมณ์มันจะเป็นอารมณ์
อืม
one night one night stand ก็ได้นะ
เฮ้ย
คือมันได้หลายความหมายแล้วแต่
อืม
one night stand นี่คือแบบไปเจอที่ผับแล้วก็
คนมอง ได้หมดยังไงก็ได้
อะไรเงี้ยเหรอ โอ้มันมีเจอนอกเหนือเจอที่ผับด้วยเหรอไปไปเจอ
<laughs> ยังมันมันได้หมดแล้วแต่คนคิดนะแล้วแต่
ไปเจอ food court ในห้างอะไรเงี้ย
แบบมุมมอง
เอ้ย
โห
ฟู้ดคอร์ทในห้างไม่น่าจะไปถึงเรื่อง
อ่า
นี่ไปอีก step ที่น่าสนใจมากเลยนะครับเกินกว่าเจอในผับ
นั้นได้
ก็ เรียกว่าเป็นรักเป็นเรื่องของราวความรักที่มันคลุมเครือไม่ไม่
food court
ค่อนข้างจะเศร้าๆ
สมบูรณ์แบบแล้วก็
ครับคือค่อนข้างจะ
หน่อย
ไม่ชัดอะว่างั้นเถอะ
หน่วงหน่วง
ใช่ คือความหมายหรือว่าเนื้อหาของเพลงค่อนข้างจะตรงกับคนยุคสมัยนี้นะกันว่า
อ
อืม
เอออะไรเร็วไปหมดทุกอย่าง
ืม
เหมือนแบบพ
อือฮึ
รวดเร็ว
อ on เฟซเจอกันก็ทักโอ้โหคุยกันหวานหวานเลยแต่
ใช่
after หลังจากนั้นมันควรจะมีแบบเออส่งโพสต์ส่งอะไรไปแบบว่าเออเป็นไงบ้างตื่น
คือทุกอย่างมันไปอย่างรวดเร็วอะครับ
อือฮึ
แต่พอจบจากคุยกันเจอหน้ากันก็หายไปแล้วเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ใช่ไม่รู้ว่า หวังอะไรเราหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อ
เออนะ
ใช่
ืม
ก็เรียกว่าเป็นเรื่องราวที่ต้องถามหนุ่มกันด้วยว่าเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้เองด้วยหรือเปล่าครับ
ครับ ก็พอมีบ้างครับแต่ไม่ได้แบบเยอะมากมาย
ที่ฟู้ดคอร์ทเนี่ยฮะ
เหตุการณ์ตอนนั้นเป็นยังไง
<laughs> นี่มันจะไม่ต้องเคยเจอแน่เลยนะเนี่ยที่
ฟู้ดคอร์ท
food court อะ
พี่โตโต้หิวใช่ไหมคะเออาไป food court
หิวหิวมากเลยใช่อยากอยากได้กระเฉดหมูกรอบมากตอนนี้
โอ้ยแต่
อ่าจะถามถามหนุ่มกันดีกว่า
ครับก็มีบ้างครับแต่ก็ไม่ไม่ได้เป็นแบบเรื่องคู่จิ้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะคือก็แค่เหมือนกับมีคนมาทำดีด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ อืม
อือฮึ
ประมาณนั้นแล้วก็อยู่ดีก็หายไปเนี่ยก็
อืม
ไม่รู้ว่าเพราะเราไม่ได้ส่งสัญญาณกลับอะไรไปอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็เลยหาย
หลอกให้อยาก อ๋อ
อืมเขาก็อาจจะไม่รู้ว่าเราก็คิดดีๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ก็อาจจะไม่ตรงมากแต่ก็โดนก็คือเวลาร้องเราก็จะรู้สึกอินด้วย
อย่างนี้นี่ เราหล่อมากด้วยไงเขาก็อาจจะเข้ามาคุยแล้วก็คิดว่าแบบเข้าใจมากแบบว่าเวลามีคนหน้าตาดีมากๆแล้วแล้วเราไปคุยกับเขาแบบรู้สึกดีกับเขาอ่ะแต่มันจะต้องหวังอีกแบบว่าแบบเขาก็จะต้องมีคนคุยเยอะแยะอะไรอย่าง
อ่า
อืมแต่จริงๆคนส่วนใหญ่เวลาเห็นคนหน้าตาดีก็จะคิดว่าเขาคงไม่ได้คุยกับเราคนเดียวหรอก
นี้ไง ใช่
อืมแล้วอย่างเพลงนี้ร้องยากไหมคะ
ผมถึงไม่ทำให้หน้าตาแย่ไง
ฮะ
ช่างมันเถอะไม่ทันละครับผมนะแล้วเมื่อกี้พูดพูดว่าคู่จิ้น
<laughs> อ่าคู่จิ้น
อ่าหนุ่มกันอชินี่ก็เมื่อเดือนธันวาที่ผ่านมานี่ก็เป็นกระแส Talk of the Town เลยใน Room Alone
ครับผม
อ่าเรื่องราวของความจิ้นที่แรงมาก
ถูกต้อง
กับหนุ่มแอมใช่ไหม
อืม
คือเล่นเป็นคู่เป็นแฟนกันในห้อง
ใช่ ใช่แล้ว
ตอนแรกมันเริ่มต้นมาจากการไม่ได้เป็นแฟนกัน
อย่าง
เล่าให้
อ๋อเออ
เป็นคู่จิ้นหลอก
ฟังดีกว่าเล่า
อ๋อเหรอ
ๆเออเออเล่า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 
ฟังไหมก็คือเป็นเรื่องราวกับของเอิร์กกันเรา
ครับครับโทษทีโทษทีครับผม
รับ การรับบทเป็นเอิง
<laughs>
รับบทเป็นเอิงครับเอิงเขาเป็นคนหนุ่มขี้เหงาเขาว่าเอเอาเวลาเขาเหงาเนี่ยเขาชอบร้องเพลงลงโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
Socialcam แล้วเขาดังในโซโซเชียลโซเชียล
นี่นี่เรามีภาพให้ดูนะค
อ่า
เออ
ะภาพตอนทาครีม
อ่าครับแล้วก็แบบคุยไปคุยมาอยู่ดีได้ไปเจอกับหนุ่มคนนึงที่เป็น cute boy คือพี่แอม
อืม
พี่แอมเดอะสตาร์รับบทเป็นแก๊ง
อืม
นะแล้วก็อยู่ดีก็ได้เป็นคู่จิ้นกันในโลกโซเชียลอะไรเงี้ย
อือหือ
อืม
ไปดูกลับไปดูนะฮะ
แล้วนี่ทำนี่นี่ตอนนี้ก็คือทาน้ำมันมวยให้กันอยู่นะ
ทาครีม
อ๋อทาครีมครับผม
เมื่อกี้เมื่อกี้คือแสบตาครับอ่า
ก็อ๋อขายครีมทางเน็ตด้วยอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม่
ใช่ใช
แล้วอย่างนี้มันต้องใช้คำว่าใครเป็นพระเอกใครเป็นนางเอกอะครับ
อืม
ใช่ไหมเพราะมัน
ยังไงดี
ในเรื่องไม่ได้ระบุนะ
ต้องแบบ
ไม่มีระบุครับ
อ๋อเหรอมีไขว้ด้วยเหรอ
เออ
คิด
ไม่ได้ค่อยแต่มันไม่ได้ระบุไปทางนั้นมันไม่ได้ไปสื่อถึงเรื่องนั้น
เอาไม่ไม่รู้ไงเวลา
แค่ละไว้ว่าเป็นแฟนกันก็พอแล้ว
อ่า
อ๋อ
เออ
คนเรามนุษย์เรามนุษย์เราต้องมีจินตนาการครับ
ให้อมคิดต่อกัน
อ่า
อื
เอง
ม
อืมบางทีก็งงนะเวลาพี่โตโต้อยากรู้เรื่องแบบนี้เนี่ย
อ่า
เอออยาก
เล่นยากไหมฉากทาครีมเมื่อกี้
ฉากทาครีมก็ค่อนข้างที่จะเขินครับแต่เราก็ต้องรวบรวมความกล้าทั้งหมดเพราะอยากให้มัน
อืม
อ่าซีนเดียวผ่าน
อืมแล้วมันซีนเดียว
อันนี้คือ
ซีน
ผ่านไหม
คือคือ
เดียวผ่าน
เออ
ทาขายของไปด้วยแล้วก็รู้สึกรักกันไปด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ต้องรักจริงครับตอนเล่น
เฮ้ย
แต่เราต้องเราคิดว่าเราเป็นเอิงไงเอิงรักพี่แกงมาก
อ๋อ
ใช
อ๋อแล้วแล้ว
่
เออ
อ่า
หืม
จบไปแล้วใช่
คืออะไรแปลว่าอะไร
ผมสรุปของผมเอง
เออ
นะก็ซีรีส์นี้จบไปแล้วต้องไปดูย้อนหลัง
ย้อนหลังได้ใน YouTube ครับ
ใช่ไหม
อือฮึ
Room Alone อยากให้ดูทุกตอนเลยนะที่จริง
เออ
แต่ดูสี่ศูนย์เก้าเยอะหน่อยแล้วกันครับ
อือฮึ
อืม
<laughs> ไม่มาขายของ
แล้วแล้วอะไรในตอนสี่ศูนย์เก้า
อ่า
ตอนนั้นที่เขาฮือฮามากอะที่เขาแบบ
ก็เป็นฉากทาครีมอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ฉากตอนจบด้วย
ฉากนี้เลยใช่ไหมฮะ ตอนจบเป็นยังไงฮะ
มีดราม่านิดหน่อยไม่นิดหน่อยเยอะเหมือนกัน
ตอนร้องไห้แบบเหมือนคนจะตายอ่ะ
เป็นฉากที่เสียใจ
จริงๆ จริงๆร้องไห้เหมือนคนจะตายอ่ะ
เพราะอะไรอะ เพราะขายครีมไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่เขาเลิกกับแฟน
ยอดไม่ถึง
อ๋อ
อืม
แอมไปมีคนอื่นอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่เชิงอย่างนั้นมันเป็นไปตามเพลงมันเป็นไปตามเพลง
อยากให้ดูอ่ะ
เอาเบรกก่อนไปไปนั่งคุยกันนะ อยากรู้เรื่องให้มันจบๆไป
คือใจก็อยากเล่านะแต่กลัวคนที่ยังไม่ดูแล้วแบบไม่หนุ
ครับ อ๋อเออใช่มัน
ใช
กอะไรอย่างงี้
กลายเป็น spoil ไป
่
ใช
เนาะ
ใช่ก็ต้อ่งไปดูย้อนหลังใน YouTube ใช
ต้องไปดูใน YouTube แล้วแล้วซี่ซั่นสองจะ
จะมีไหมคะ
ก็มี ได้ได้ข่าวเหมือนกันครับเพราะว่ากระแสค่อนข้างดีมาก
นี
ใช่ก็ลุ้นเอาครับคอยลุ้น
่
กันกันกับแอมจะได้มาเจอกันอีกนะ
อย่างที่บอกไปถ้า น่าจะไม่แล้วมั้ง
เหรอไม่ไม่แน่ใจ
หรือหรือผู้ชายเป็นคนอื่น
ต้องลองดู
ไม่รู้
สรุปมีสิบซีซั่นกันนี่ เปลี่ยนผู้ชาย สิบคน
<laughs>
มาทรงนี้ว่ะ
เจ็บครับมันเจ็บก็เลยเปลี่ยนไปฮะ
จิ้นจนอิ่มเลย
เออก็เลยเปลี่ยนตัวเองเลยจากรักเดียวไม่รักเดียวแล้วอย่างนี้เหรอ
<laughs> อ่าเปลี่ยนตัวเองเลย
เออแล้วงี้งี้ตอนที่เล่นกับแอมได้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 เจอกันบ่อยๆอย่างนี้มีอะไรอยากจะเผาแอมบ้างไหมฮะ
เออแล้ว
นึกไม่ออกอ่ะพี่
ทำไมนึกไม่ออกอ่ะมันต้องมีบ้างแหละเขาทำอะไรเปิ่นๆโก๊ะๆบ้างไหมหรือว่าแบบมีตอนไหนที่แบบรู้ว่าเฮ้ยตอนนั้นเขินเราจริงนะหรืออะไรหรือเปล่า
อืม
มีไหม
มีไหมตอนแบบเกาหลังมือให้กันมีแบบ
ไม่มี
มีคุยข้างๆหู
<laughs> ไม่มีนะไม่มีก็ปกติอะครับตอนเล่น
มีพ่นลมใส่รูหูอะไรเงี้ย
เหรอ
ใช่เพราะว่าตอนตอนถ่ายเราค่อนข้างไม่ได้ไม่ค่อยมีเวลาแบบเฮฮาสนุกสนานถ่ายเยอะ
อืม คือคือคือหมายถึงเจอกันปุ๊บก็คือถ่ายเลยยังไม่
อืม
ใช่ครับ
เคยได้เจอกันมาก่อน
ก็ก็ทักทายกันก็ตามทักทายสวัสดีอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนเข้าก็เข้าเลย
อือฮึ ก่อนหน้านี้คือเคยรู้จักกันมาก่อนปะคะ
ยังครับ
ไม่เคยด้วยอืม
ใช่
นี่เราพยายามขุดให้เขารักกันจริงๆใช่ไหม <laughs> ขุดจนจิ้นกันจริงแล้ว
เปล่า ไม่เลย
ถ้ากันไม่มีมีจากทางบ้านครับนะจากความแรงของตอนที่ทาครีมและขายครีมกันเนี่ยนะ
ครับผม
อือฮึ
ฮะในในในตอน สี่ศูนย์เก้า เนี่ย
ค่ะ
เขาเลยทำคลิปนะครับมาให้หนุ่มกันด้วย
ใช่
แน่จะเป็นยังไงผมว่าไปดูพร้อมกันดีกว่าครับ
นะครับ
ป่ะ
สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมเอ้ย ไม่น่าจะใช่นะครับ น่าจะเป็นแฟนๆรายการเสาร์สเปเชียลมากกว่านะครับผม แล้วก็ขอสวัสดีน้องเอิงด้วยนะครับ แล้วก็พิธีกรทั้งสองคนด้วยนะครับ ก็หลังจากที่พี่แกงนะครับโดนกระหน่ำด่านะครับผมผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ตอนนี้พี่แกงก็กลับตัวกลับใจแล้วนะครับ แต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามนะครับ อ่าน้องเอิงก็ไม่ใช่คนดีเท่าไหร่นักนะครับ ลองถามดู ลองถามน้องเอิงดูแล้วกันนะครับ ฝากพิธีกรถามด้วยแล้วกันว่า อ่าน้องเอิงร้ายยังไงนะครับในเรื่อง แต่สำหรับในชีวิตจริงเห็นว่าช่วงนี้งานเยอะนะครับผมโปรโมทเพลงเยอะแยะเลยนะครับผมเพลงก็ดังด้วยนะครับ เอ็ม วี ก็ดีดีนะครับผมมีผมอยู่ด้วย <laughs> ก็ขอให้พักผ่อนเยอะๆละกันแล้วก็สู้ๆกับงานที่ได้รับมอบหมายนะครับ อย่านอนดึกมากนะ หลายๆคนเป็นห่วงนะครับผมก็เอาเป็นว่าไว้เจอกันแล้วก็คิดว่าน่าจะได้ร่วมงานกันอีกนะครับ สวัสดีครับ
โอ้โห
อ่างานนี้พี่แอมอัดคลิปมาให้เองเลย
อัดคลิปอัดคลิปมี
นี่ถ้าพี่แอม
ไม่รู้ไม่รู้ที่บอกว่าหลายๆคนเป็นห่วงไม่รู้เจ้าตัวเป็นห่วงเองหรือเปล่า
อ่า
เออถ้าไม่มีคำนั้นเนี่ยก็ <laughs> จิ้นกันได้ต่ออีกนะ
อ่า
เออ
เมื่อกี้คุณแอมเผากลับมาแล้วแน่ว่าคุณกันอชิเนี่ยในเรื่องก็ร้ายไม่ใช่คนดีหรอกอะไรเงี้ย
ไม่ร้ายเลย
มันเป็นยังไงฮะ
ร้ายตรงไหน
ร้ายดิลงพันทิปไง เราดูนะอย่านะในเรื่องก็ร้าย
ยังไงลงพันทิปไงฮะ
คือเรื่องมันยาวมากพี่โตโต้พี่โตโต้ต้องไปดู
ก็คือเรียกพอแบบ
คือคือเหมือนแบบสองคนนี้ในเรื่องอ่ะเป็นคู่จิ้นปลอมๆคือแกล้งเป็นแฟนกันให้แบบประชาชนอ่ะเขาจิ้นแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะใช่แต่ตัวแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะตัวพี่แอมอ่ะมีแฟนอยู่แล้ว
อ่า อ่าเพื่อให้คนมาตามในโซเชียลเยอะๆจะได้ขายของ
เราก็ไปรัก
อ๋อ
เออแล้วเนี่ยก็
เขาจริง
แล้วแอมแอมมีแฟนเป็นผู้ชายผู้หญิงอะ
ไปแอบ เป็นผู้ชาย
อ่า
อ๋อเป็นผู้ชายด้วยเหรอ
เออแล้วคราวเนี้ยเนี่ยเนี่ยก็ไปถ่าย นี่เอิงเอิงก็ไปถ่ายแล้วก็ไปลงพันทิปแบบแฉว่าแบบว่าเนี่ยแก๊งนะนอกใจโน่นนี่นั่นไปกินข้าวกับคนอื่นคนนี้เป็นคนโพสต์ลงพันทิป
ตัวจริงอ่ะตัวจริง
โอ้โหส้ม
เราบอกแล้วว่าเราดู
ส้มเดือดจริงว่ะส้มเดือดกับคนดูนะ
เอฟ ซีบางคนก็ยังไม่รู้เลยนะเนี่ย
อะไร
คือไปถ่ายไปถ่ายไปไปถ่ายว่าเขามีแฟนแล้วอะไรเงี้ยเหรอแล้วก็เรียกแท็กซี่ไปลง
ใช่
เราเราเราดันไปหลงรักเขาจริงไง
ที่พันทิป อ๋อ
เราเราดันไปหลงรักเขาจริง
อ๋อครับผม
ในเรื่องครับ
อ๋อ
ก็เลยแบบ
ไม่มีใครไม่มีใครเข้าใจมุกมุกนั่งแท็กซี่พี่โต
ทำยังไงดีนะ
ไม่เป็นไรช่างมันทีมงานขำก็ดีใจแล้วครับผม
โต้ <laughs>
นะฮะก็เอาเป็นว่าต้องรอติดตามเนาะว่าซีซั่นสองเห็นเมื่อกี้หนุ่มแอมหลุดมาแวบๆก็กลับตัวกลับใจแล้วจะมีการหมุนกลับมาเจอกันอีกหรือเปล่า
อืม ไม่รู้
คือต้องบอกกันว่าในซีรีส์
เออ
Room Alone เนี่ยจะไม่มีนักแสดงคนไหนที่แบบขาวสะอาดเลยนะครับก็ต้องมีผสมบ้าง
คือเป็นคนจริงๆ
อืม
ครับก็คือไม่มีใครขาวสะอาดร้อยเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
อืม
อืมสุดท้ายแล้วค่ะให้พี่กันเนี่ยฝากผลงานแล้วก็ช่องทางการติดต่อทุกอย่างเลยค่ะ
นะฮะ ครับผมนะฮะขอฝากเพลงเจอก็รักจากก็ลืมนะครับดาวน์โหลดได้นะฮะที่ดอกจันหนึ่งสองสามสี่ห้าศูนย์ศูนย์นะครับ เค เค Box ก็โหลดได้นะครับ iTunes ก็โหลดได้
อือฮึ
ฝากไอ จี นะครับ Instagram นะฮะกัน underscore อาชินะครับ gun underscore a c h i นะครับมาติดตามกันได้นะครับแล้วก็แฟนเพจด้วยนะฮะ facebook dot com slash กันอชิแฟนนะครับติดตามพวกความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับพวกการออกงานอะไรเงี้ยครับก็ติดตามได้เผื่อได้เจอกันนะครับผม
อืม
นั่นเองครับอ่ะใครที่ชื่นชอบหนุ่มกันนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนเป็นกำลังใจนะกับเพลงจากเจอก็รักจาก
โอเค เจอกันรักแต่ก็
จากก็ลืม
ก็ลืม
ลืม
นั่นเองครับแล้วก็เดี๋ยวไปลุ้นกันนะฮะว่า Room Alone ซีซั่นสองหนุ่มกันจะได้รับบทบาทอะไร
ครับ
นั่นเองครับวันนี้ต้องขอขอบคุณหนุ่มกันมากๆนะครับที่เข้ามาพูด
ค่
ขอบคุณครับ
คุยกันแล้วก็มาโชว์ด้วยนะครับขอบคุณ
ะ
ขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับ
เสาร์สเปเชียล